สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube THA internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานข่าวนะครับว่ากระทรวงกลาโหมของไต้หวันได้ออกแถลงการณ์ยืนยันการฝึกซ้อมยิงปืนใหญ่ของกองทัพในวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภารกิจดังกล่าวเกิดขึ้นตามกำหนดการซึ่งประกาศล่วงหน้าเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งไม่มีความเกี่ยวข้องกับการที่กองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือว่า พี แอล เอ จัดการซ้อมรบครั้งใหญ่รอบเกาะไต้หวันเป็นเวลา สี่ วัน ถึงเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับ ขณะที่กระทรวงกลาโหมของจีนนั้นออกแถลงการว่าบรรยากาศความตึงเครียดรอบล่าสุดที่ช่องแคบไต้หวันมีต้นเหตุมาจากสหรัฐ ดังนั้นรัฐบาลสหรัฐต้องเตรียมรับมือกับผลกระทบร้ายแรงที่สืบเนื่องจากเรื่องนี้ และทิ้งท้ายด้วยว่ารากฐานของผลประโยชน์ของจีนไม่สามารถถูกย่ำยีได้ และการติดต่อสื่อสารต้องมีความจริงใจต่อกัน ทั้งนี้กระทรวงกลาโหมของสหรัฐแสดงความไม่พอใจต่อการที่หน่วยงานด้านความมั่นคงของจีนระงับช่องทางการติดต่อสื่อสารระหว่างเจ้าหน้าที่ระดับสูงด้านความมั่นคงของทั้งสองประเทศ หลังจากที่แนนซี่เพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเยือนกรุงไทเปเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจีนนั้นก็ได้ตัดช่องทางดังกล่าวออกไปและล่าสุดนั้นมีรายงานข่าวนะครับว่าทางด้านลอยออสตินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐเองนั้นก็พยายามที่จะติดต่อเจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีนเพื่อที่จะพูดคุยหารือหาทางออกหาทางแก้ในสถานการณ์ดังกล่าวแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะติดต่อหรือว่ามีความเคลื่อนไหวใดๆที่เพิ่มเติมมากไปกว่านี้นะครับในขณะที่ฝากฝั่งจีนเองนั้นแม้ว่ายุติการ ซ้อมรบบริเวณช่องแคบไต้หวันและก็รอบเกาะไต้หวันตั้งแต่เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ว่าล่าสุดนั้นเนี่ยครับทางจีนได้มีการประกาศนะครับว่าพวกเขาจะมีการดำเนินการในการซ้อมรบต่อไปในทะเลโผไห่ซึ่งเป็นทะเลที่อยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศนะครับซึ่งการซ้อมรบนั้นจะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ แปด สิงหาคมไปจนถึงวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากนั้นแล้วกองทัพจีนนั้นยังจะมีการซ้อมรบเนี่ยครับพื้นที่ทะเลสากลในพื้นที่ทะเลเหลืองนะครับตั้งแต่วันที่ เจ็ด สิงหาคมไปจนถึงวันที่เจ็ดไปจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของทางด้านจีนยังคงมีต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่ไต้หวันเองนั้นเนี่ยครับอย่างล่าสุดก็ออกมาบอกว่าพวกเขาจะดำเนินการในการซ้อมยิงปืนใหญ่นะครับแต่ว่าการยิงในครั้งนี้อย่างที่บอกนะครับไม่เกี่ยวเนื่องไม่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ความขัดแย้งกรณีที่แนนซี่เพโลซีได้เดินทางมาเยือนกรุงไทเปของไต้หวันแต่อย่างใดแต่ว่าเป็นการเตรียมการเอาไว้ล่วงหน้าดังนั้นการประกาศออกมาแบบนี้เนี่ยเพื่อที่จะไม่ให้ใครนั้นจับเอาสถานการณ์ไปเชื่อมโยงกันจนทำให้ความขัดแย้งนั้นบานปลายกลายเป็นความขัดแย้งขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ยิ่งทวีความตึงเครียดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงนี้ครับ